สวัสดีค่ะจากผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ผักกาดหอมคุณเลมโบ้ ลูกสาวลูกชายคุณเลมโบ้แล้วก็น้องอารอนค่ะ เรามาตกปลากันทาง ทะเลนะคะ เขตติดต่อกับเดนมาร์กค่ะ ที่มองเห็นอยู่โน่นคือประเทศเดนมาร์กนะคะ ฝั่งนี้คือประเทศสวีเดนค่ะ ก็มากินบรรยากาศกันค่ะ พามากินบรรยากาศกันนะคะ วันนี้ค่ะ ทางขวามือนี่คือประเทศสวีเดนค่ะ ทางด้านนู้นนะคะ เป็นประเทศเดนมาร์กค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะมาเก็บวิวมาฝาก ทุกๆท่านนะคะ ออกจากรั้วจากสวนออกจากป่ามาบ้างเนาะค่ะ มากินบรรยากาศทางทะเลบ้างค่ะ ค่ะ อากาศดีค่ะ มีแสงแดดแต่ลมก็แรงนะคะก็ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ทะเลทะเล
ว่าจะถ่ายรูปไง
ว่าจะถ่ายรูปว่าจะถ่ายวิดีโอพากันตกเหวอยู่นี่ ดีใจได้เจอน้องจ้า
เจอยูทูบเบอร์ ที่ผักกาดหอม
ไม่ถึงกับยูทูบเบอร์หรอกจ้า ค่ะดีใจเจอน้องสาวคนไทยค่ะ ทักทายถึงทุก จ้าตอนนี้ สามพ่อลูกเขาก็ตกอยู่ทางนู้นค่ะผักกาดหอมก็เก็บวิวอยู่ด้านนี้ค่ะ พอดีมีน้องสาวคนไทยมาทักทายค่ะ ชื่อน้องจุ๋มนะคะ เป็นสาวโคราชน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้กดติดตามผักกาดหอมแล้วด้วยค่ะ ได้น้องสาวเพิ่มอีกคนนึง <laughs> มาไม่เสียเที่ยวค่ะ ถึงไม่ได้ปลาก็ ค่ะ ได้เจอคนไทยก็มีความสุขแล้วค่ะ
ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
<laughs> พี่ผักกาดหอมบอกว่าไม่ได้ตกแต่น้องน้องแอบบอกว่าได้ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> ค่ะ ปิดไว้เป็นความลับค่ะ <laughs> ก็ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้องก็มาโน่นกินบรรยากาศค่ะ ก็ดีใจเนาะ ได้เจอคนไทยนี่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ น้องกำลัง ทานอาหารกันอยู่กับแฟน น้องจุ๋มค่ะ สาวน้อยโคราชนะคะ คนบ้านเดียวกันนี่น้องเอ <laughs> บ้านเดียวกันน้องเอเลยค่ะ น้องบอกว่าฝากสวัสดีทุกๆคนเลยทางเมืองไทยนะคะ <laughs> แล้วก็ฝากสวัสดีทักทายทุกๆคนที่ติดตามผักกาดหอมด้วยค่ะ กินบรรยากาศกินบรรยากาศ สุดยอดทางเปล่าเลยพี่น้องเออ ก็ชมมอสอยู่บนภูเขา ชมป่าดอกไม้ทานน้ำตกอยู่บนภูเขา ตอนนี้เราก็มากินบรรยากาศทางทะเลนะ มาชม ตะไคร่น้ำหรือว่าสาหร่ายทางน้ำบ้างค่ะ ก็แบ่งปันบรรยากาศสดชื่นมาถึงทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ ให้แยกเอาไว้นะคะ ระหว่างบรรยากาศกับการตกปลาค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาวต่างชาติอยู่แล้วค่ะผักกาดหอมแค่ติดตามมาทำคลิป ให้ชมวิถีชีวิตของพวกเขานะคะ ค่ะก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ถ้าใครไม่ชอบวิถีชีวิตที่จะต้องมาตกปลาก็ข้ามไปก็ได้นะคะ แล้วค่อยติดตามชมบรรยากาศ ฟินๆในรั้วในสวนของเรานะจ๊ะ โน่นลูกๆมีความสุขอยู่ฝั่งโน้น Gå försiktigt älskling. Hallå. Gå försiktigt. อย่าให้คนอ้วนอ้วนเยอะเด้อ จุ๋ม
Ja, en efter.
มาแล้วมาแล้ว
Åh!
โอ้
Han följer vägen hela vägen in.
นาย De bara skojar.
Nej. <laughs>
ดูสิว่ายตามมาเลยอ่ะ โอ้ย มันเยอะขนาด ไม่ได้กินเหยื่อก็เกี่ยวหลังเอายังได้เลยอ่ะ
En efter igen.
อ๋อ
Kom igen.
ได้แล้วช่วยอ่ะ มันล้อเล่นอ่ะ Vill du prova? กัน ยี่ไหลเจ๊
Jo då, jag älskar fiska.
เดี๋ยวลากตรงนี้ก็ไม่รบกวนแล้ว เดี๋ยวพี่จะให้เก็บภาพนิ่งให้หน่อย จะได้ประหยัดแบตเตอรี่ อู้ อู้
<laughs>
โอ้ เจ้า
เออ
ตกแบบสนุกสนานดอก ไม่ได้เอาจริงเอาจังดอก
ตกเอามัน
ติดมากก็ดี
แมน
บรรดาคนติดตาม ขวัญอ่อนก็ว่าโอ้ยผักกาดหอมมันทำอะไรของมันน่ะ <laughs> เลิกติดตามไปหลายคน <laughs> ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้ โอเคจ้ะ ล้อเล่นนะคะไม่มีอะไรในกอไผ่ค่ะ อารอนเฮ้ ถ่ายย้อนแสงลูกมองไม่เห็นเลย ออรอนตื่นแล้วนะคะ ออรอน ออรอนตอนนี้ออรอนอยู่กับคุณตานะคะ อุ้ย มีความสุขเลยคุณตา เลี้ยงหลาน
Vad är det? Vad gör du, älskling? Har du fisk? Oj, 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 oj.
อร่อย
Mm, är det gott?
อร่อยก็
อร่อยมากมาก
จ้ะ
Gott.
น้ำตกเนื้อ ผักดอง เนี่ยผักดองป๊าป๊า
Mm, ครับ
ผักดอง
Nej, romslök.
ร่อมลึก
Mm.
โรแมนติก
Mm.
ลูกชายอิ่มแล้ว แบตผักกาดหอมหมดนี่กล้องคุณแลมโบ้ หมูอบน้ำผึ้ง หมูอบน้ำผึ้ง ฮะ
Ja, jag kommer också. Ska bara.
คลิปนี้เอาไว้ก่อนนะคะทานข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย